สวัสดีครับ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์การสู้รบที่เกิดขึ้นในยูเครน ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับที่รอติดตามคลิปอยู่ เนื่องจากเมื่อวานนะครับติดภารกิจก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปเลยจึงได้มาทำวันนี้ครับก็มีข่าวออกมาถึงสถานการณ์การสู้รบที่เกิดขึ้นในยูเครน โดยจากแหล่งข่าวครับก็บอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในพื้นที่ของคาร์คิฟหากจะให้พูดนะครับคาร์คิฟเนี่ยก็ถือว่าเป็นเมืองใหญ่น่าจะเป็นอันดับ 2 ของยูเครน มีพื้นที่ติดกับภูมิภาคเบโกรอดของทางรัสเซีย โดยก่อนหน้านี้นะครับทางรัสเซียนั้นเคยลุกคืบอย่างหนักในเขตพื้นที่ของเมืองคาร์คิฟก่อนที่จะมีข่าวออกมาในช่วงหนึ่งว่ากองกำลังของทางยูเครนสามารถผลักดันกองกำลังของทางรัสเซียให้ถอยร่นข้ามพรมแดนไปยังฝั่งของรัสเซียได้ ในช่วงนั้นก็มีการถ่ายคลิปถ่ายภาพร่วมกับหลักเขตแดนของทางฝั่งยูเครน หลังจากช่วงนั้นครับรัสเซียก็มีการปรับกลยุทธ์การรบแบบใหม่ขึ้นโดยมุ่งเน้นจุดหลักๆอยู่ที่ทางภาคตะวันออกของทางยูเครนก็คือในดอนบาสและอีกจุดหนึ่งก็คือทางใต้ที่ดันมาจากไครเมียจุดปะทะเนี่ยจะอยู่บริเวณเคอร์ซอนนิโคลาเยฟและก็มีการโจมตีไปถึงโอเดสซาของทางยูเครนด้วยแม้ว่าจะไม่ค่อยมีข่าวนะครับถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคาร์คิฟแต่ก็ยังมีการปะทะกันอยู่แต่ทางรัสเซียเนี่ยยังไม่เน้นมากโดยในคลิปนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นว่ามีทหารรัสเซียกลุ่มหนึ่งพยายามโจมตีเข้ามาในเขตของคาร์คิฟโดยข่าวนี้ครับก็รายงานจากกองพลน้อยที่ 92 ของทางยูเครนโดยพวกเขาบอกว่ากองกำลังของทางยูเครนในคาร์คิฟพยายามสกัดกั้นการลุกคืบต่างๆของทางรัสเซียที่เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำแต่มันเนี่ยไม่ได้หนักเหมือนกับในดอนบาสโดยกองพลที่ 92 ครับได้มีการรายงานว่าพวกเขาได้มีการส่งโดรนออกไปค้นหาตำแหน่งทางทหารของทางรัสเซียก็ไปเจอครับกับกองกำลังของทางรัสเซียที่กำลังใช้อาวุธทำการโจมตีอยู่ก็มีทหารอยู่ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ครับหลังจากนั้นเนี่ยทางยูเครนได้มีการระบุตำแหน่งพิกัดเป้าหมายก่อนจะมีการส่งตำแหน่งให้กับหน่วยปืนใหญ่ของทางยูเครนหลังจากนั้นครับทางยูเครนได้ใช้ปืนใหญ่ระดมยิงเข้าใส่จุดที่ทหารรัสเซียอยู่ก็ระดมยิงอยู่หลายนัดนะครับกว่าจะเข้าเป้าโดยแหล่งข่าวครับบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายนแต่เพิ่งมีการรายงานออกมาในช่วงวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมานอกจากนี้ครับทางแหล่งข่าวก็ได้มีการรายงานเพิ่มเติมออกมาว่าเครื่องยิงจรวดของทางฝั่งรัสเซียที่เราเห็นในคลิปที่มีการยิงออกในช่วงต้นคลิปนะครับมันก็คือเครื่องยิงจรวดอย่าง SPG-9 ก็เป็นระบบจรวดของทางรัสเซียที่มีการใช้ขาตั้งในการช่วยยิง แต่กองกำลังของทางรัสเซียกลุ่มนี้ครับก็ถูกจัดการจากการระดมยิงด้วยปืนใหญ่ของทางฝั่งยูเครน นอกจากนี้ครับยังมีการรายงานเพิ่มเติมออกมาว่าในเขตของคาร์คิฟนะครับทางยูเครนสามารถจัดการรถถังอย่าง T-72 3 คัน เครื่องยิงจรวดและลำกล้อง ซึ่งไม่บอกรุ่นนะครับอีก 3 คัน รวมไปถึงยานเกราะอย่าง BTR 80 และก็พวกยานรบทหารราบอย่าง BMP-2 อีกหลายคัน โดยเขตพื้นที่ในคาร์คิฟนะครับก็ยังมีการคุ้มกันอย่างหนาแน่นของทางฝั่งยูเครน ก็มีการใช้โดรนออกลาดตระเวนอยู่ตลอดเวลาเพื่อป้องกันการลุกคืบของทางรัสเซียที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ทีนี้ครับสถานการณ์การสู้รบที่เกิดขึ้นในดอนบาสซึ่งถือว่าเป็นจุดสำคัญที่สุดณเวลานี้ที่มีการปะทะกันรองลงมาก็เป็นบริเวณทางภาคใต้ในเคอร์ซอนโดยทางภาคตะวันออกครับบริเวณดอนบาสนั้นการสู้รบยังคงเกิดขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องรัสเซียครับยังคงได้เปรียบหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นทั้งกำลังทหารอาวุธยุทโธปกรณ์การส่งกำลังบำรุงที่ต่อเนื่องรัสเซียยังคงลุกคืบไปอย่างช้าๆแต่ลุกเรื่อยๆส่วนทหารของทางยูเครนที่อยู่ในดอนบาสครับพวกเขาได้รับหน้าที่สกัดกั้นการลุกคืบของทางรัสเซียเพื่อป้องกันไม่ให้ทางรัสเซียนั้นสามารถลุกคืบพื้นที่ในดอนบาสได้อย่างรวดเร็วกองกำลังของทางยูเครนนะครับประสบปัญหาอย่างหนักกับการปะทะกันกับกองกำลังของทางรัสเซียในเขตของดอนบาสภายใต้ข้อจำกัดหลายๆอย่างพวกเขาขาดทั้งอาวุธขาดทั้งกำลังพลความต่อเนื่องเสียเปรียบทางรัสเซียแต่ทางยูเครนครับจำเป็นจะต้องต่อสู้เพื่อสกัดกั้นและก็ถ่วงเวลากองกำลังแนวหน้าของทางยูเครนณเวลานี้นั้นพวกเขาไม่ได้ต่อสู้เพื่อชัยชนะพวกเขาต่อสู้เพื่อซื้อเวลาสำหรับการช่วยเหลือที่จะมาจากทางฝั่งตะวันตกและก็สหรัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกอาวุธยุทโธปกรณ์เพราะอาวุธรุ่นใหม่ๆของทางตะวันตกและก็สหรัฐนะครับไม่ใช่อาวุธที่จะใช้งานง่ายมันมีความสลับซับซ้อนเพราะฉะนั้นครับมันจะต้องใช้เวลาในการอบรมและก็ฝึกฝนกำลังพลของทางยูเครนให้สามารถใช้งานอย่างช่ำชองและก็ชำนาญการได้เพราะฉะนั้นครับสิ่งที่มีค่าตอนนี้ของทางยูเครนก็คือเวลาครับยูเครนต้องการเวลาเท่าที่พวกเขาเนี่ยจะสามารถยืดเวลารบกับทางรัสเซียออกมาได้แม้ว่าทางยูเครนนะครับจะรับอาวุธจากทางฝั่งตะวันตกในอนาคตก็ยังไม่สามารถการันตีได้ว่าทางยูเครนจะสามารถผลักดันกองกำลังของทางรัสเซียให้ออกจากดอนบาสได้หรือไม่แต่อย่างน้อยครับมันก็คือหนึ่งในความหวังของพวกเขา ที่ตอนนี้พวกเขาต่อสู้เพื่อปกป้องดินแดนของพวกเขา เราไม่ต้องพูดถึงต้นสายปลายเหตุนะครับ เราพูดถึงสถานการณ์ในปัจจุบัน พูดง่ายๆก็คือว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขาถูกลุกลาน และตอนนี้พวกเขาเนี่ยหาทางที่จะดันศัตรูเนี่ยออกจากประเทศมันก็เท่านั้นเอง ยูเครนนะครับประสบปัญหาอย่างหนักณช่วงเวลานี้ ก็มีการพูดจากผู้นำประเทศอย่างเซเลนสกี้เลยว่า ตอนนี้นั้นทางยูเครนเนี่ยกำลังประสบปัญหา แล้วก็อยู่ในช่วงที่ยากลำบากที่สุด ยูเครนนะครับถูกกดดันหลายๆทาง ด้านการทหารก็คือเกิดขึ้นในหลายจุดที่มีการสู้รบกัน 2 ครับด้านเศรษฐกิจ การส่งออกพืชผลทางการเกษตรของทางยูเครนตอนนี้ยังไม่สามารถทำได้เพราะเรือขนส่งของทางยูเครนเนี่ยไม่สามารถที่จะขนเอาธัญพืชออกจากทะเลดำได้ เพราะตอนนี้ครับมีกองเรือของทางรัสเซียนั้นลอยลำอยู่ ตอนนี้ยูเครนนะครับต่อสู้กับทางรัสเซียภายใต้ข้อจำกัดหลายๆอย่าง ยูเครนจำเป็นจะต้องพึ่งพาอาวุธจากทางฝั่งตะวันตกแล้วก็สหรัฐ หากตอนนี้ยูเครนเนี่ยขาดการสนับสนุนจากทางฝั่งสหรัฐแล้วก็ทางชาติตะวันตก ยูเครนจะไม่สามารถหยุดการลุกคืบของทางรัสเซียได้ และรัสเซียเนี่ยจะสามารถลุกคืบได้อย่างรวดเร็ว หากทางตะวันตกหยุดให้การช่วยเหลือยูเครน หากพูดถึงการสูญเสียครับตอนนี้รัสเซียเนี่ยก็เจ็บหนักใช่ย่อย เพราะการลุกคืบแต่ละครั้งนะครับรัสเซียจะต้องแลกมากับการสูญเสียไม่มากก็น้อย ส่วนทางยูเครนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงพวกเขาเจ็บหนักอยู่แล้วครับยูเครนเนี่ยเสียเปรียบรัสเซียตั้งแต่ก่อนเริ่มสงคราม คือไม่ใช่เรื่องน่าแปลกนะครับที่ทางยูเครนนั้นจะเจ็บหนักกว่าทางรัสเซีย เพราะอะไรครับ เพราะว่าการปะทะกันที่เกิดขึ้นนั้นทางยูเครนเนี่ยเสียเปรียบรัสเซียทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นทั้งจำนวนกำลังพลที่ทางรัสเซียมีและทางยูเครนมีก็ต่างกันแล้วจำนวนอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทางรัสเซียมีทางยูเครนมีทางรัสเซียก็กินขาด มันไม่แปลกนะครับที่ว่าทางยูเครนนั้นจะเจ็บและอาจจะเจ็บหนักกว่าทางรัสเซียมาก แต่จะทำไงได้ล่ะครับ เมื่อเขาเนี่ยเป็นฝ่ายที่ถูกลุกลาน ต่อให้รู้ว่าเสียเปรียบ พวกเขาก็ต้องสู้ เพราะนี่นะครับก็คือแผ่นดินของทางยูเครน โดยแผนการของทางรัสเซียเนี่ยล่มในช่วงแรก ที่ทางรัสเซียเคยบอกว่าสามารถยึดยูเครนได้อย่างรวดเร็ว แต่ช่วงแรกมันก็เร็วจริงๆนะครับ ลุกคืบไปจนถึงกรุงเคียฟ มีการปิดล้อมเมืองหลวงของทางยูเครน แต่พอการส่งกำลังบำรุงเป็นหมันเท่านั้นแหละครับ รัสเซียลุกคืบต่อไม่ได้ แนวหน้าโดนอัดยับ เนื่องจากว่า ไม่มีการเติมทั้งกระสุนเติมกำลังพลเติมน้ำมันทำให้แนวหน้าเนี่ยลุกต่อไม่ได้จำเป็นจะต้องถอยร่นออกมาและปรับกลยุทธ์ใหม่ตอนนี้ก็มามุ่งเน้นในดอนบาสเป็นหลักแต่การปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ของทางรัสเซียเนี่ยมันก็ส่งผลดีต่อทางรัสเซียเพราะการสู้รบในดอนบาสตอนนี้ครับทางรัสเซียนั้นได้เปรียบเพราะการสู้รบในดอนบาสในตอนนี้ทางรัสเซียได้เปรียบยูเครนอย่างมากการสู้รบในหลายจุดยูเครนเนี่ยเป็นฝ่ายตกเป็นรองแม้ว่าทางรัสเซียนะครับจะมีการพูดถึงการทำสงครามระยะยาวที่ทางรัสเซียนั้นเตรียมพร้อมสำหรับเหตุการณ์นี้แล้วเราก็ต้องมาจับตาดูกันว่ารัสเซียนั้นจะสามารถยื้อสงครามไปได้ไกลขนาดไหนและทางยูเครนจะสามารถต้านทานรัสเซียได้นานขนาดไหนเช่นกันเพราะตอนนี้ครับยูเครนต้องพึ่งพาอาวุธจากทางฝั่งตะวันตกและก็สหรัฐเนี่ยเป็นจำนวนมากหากขาดการช่วยเหลือแพ้แน่ นี่ก็เป็นข่าวมานำเสนอครับว่ามีการปะทะกันเกิดขึ้นที่คาร์คิฟโดยทางยูเครนนะครับสามารถจัดการกองกำลังของทางรัสเซียกลุ่มหนึ่งที่มาใช้ SPG-9 โจมตีในเขตของคาร์คิฟโดยทางยูเครนใช้ปืนใหญ่นะครับระดมยิงจากการส่งตำแหน่งพิกัดเป้าหมายมาจากโดรนของทางยูเครนก็สามารถจัดการกับกองกำลังของทางรัสเซียได้ผมก็หวังนะครับให้สงครามนั้นยุติโดยเร็วเพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นมันไม่ได้กระทบเฉพาะยูเครนกับรัสเซียมันส่งผลไปทั่วโลกแล้วณเวลานี้สุดท้ายนี้ครับการที่จะเลือกเชียร์ใครชอบใครมันก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนเราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้กันนะครับเคารพสิทธิ์ของกันและกัน ขอบคุณสำหรับการรับฟังสำหรับวันนี้สวัสดีครับ